จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ 3x ลบ1ส่วน2ขั้นแรกเราจะสลับ x y ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เป็น x เท่ากับ 3y ลบ1ส่วน2ค่ะ จากนั้นจะเป็นการจัดรูปนะคะ เพื่ออยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x นั่นก็คือเราจะย้าย 2 ซึ่งหารอยู่ไปคูณกับ x จะได้ 2x เท่ากับ 3y ลบ1จากนั้นย้ายลบ1ไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นบวกก็เป็น 2x บวก1เท่ากับ 3y อยากได้ y ตัวเดียวเราจะย้าย 3 ซึ่งคูณอยู่นั้นไปหาร ก็จะได้ y เท่ากับ 2x บวก1ส่วน 3 ค่ะ จากนั้นเราก็เขียนในรูปของ r inverse เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ 2x บวก1ส่วน 3 เรียบร้อยค่ะ